สวัสดีครับวันนี้แอดมินก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับหากว่านักบินอวกาศตายในอวกาศนะครับเขามีวิธีจัดการศพยังไงที่ระดับความสูงจากพื้นโลกหลายร้อยกิโลเมตรนะครับจะมีสถานีอวกาศนานาชาติที่ชื่อว่า ไอ เอส เอส อยู่นะครับซึ่งประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับบนหัวของเรานี้นะครับสมมติว่านักบินอวกาศคนหนึ่งนะครับออกไปนอกยานนะครับกำลังไปปฏิบัติภารกิจนอกสถานีอวกาศนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆนะครับมีอุกกาบาตก้อนเล็กๆพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสิบกิโลเมตรต่อวินาทีซึ่งพุ่งชนเข้าไปกับร่างนักบินอวกาศตูมสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับแล้วทีนี้ศพของนักบินอวกาศที่ถูกชนนะครับที่กระจุยกระจายออกไปอยู่ตามอวกาศแล้วอยู่นอกอวกาศนะครับนาซาเขามีแผนที่จะจัดการกับศพเหล่านี้ยังไงนะครับคำตอบนะครับก็ไม่มีนะครับเขาไม่มีแผนที่จะเก็บกู้ศพเหล่านั้นกลับมาเพราะฉะนั้นใครที่ไปตายในอวกาศนะครับก็ไม่มีทางที่จะได้กลับคืนมานะครับซึ่งนอกอวกาศนะครับจะเป็นสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะล่องลอยอยู่ตรงนั้นไม่มีจบไม่มีสิ้นนะครับจะหมุนวนอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักบินอวกาศเหล่านี้ก็ไม่ได้กลับบ้านนั่นเองนะครับแล้วทีนี้สมมุติว่ามีนักบินอวกาศหัวใจวายตายอยู่ในสถานีอวกาศแล้วทำยังไงนะครับเขาจัดการกับศพยังไงนะครับมาดูนะครับหากมีศพอยู่ในอวกาศแล้วนะครับศพเหล่านี้นะครับจะกลายเป็นระเบิดเวลาดีๆนี่เองนะครับซึ่งถ้าศพเริ่มมีกลิ่นเหม็นนะครับอยู่ในยานแล้วนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยแบคทีเรียต่างๆโรคระบาดต่างๆนะครับทีนี้นะครับ หากเป็นเช่นนั้นแล้วนักบินอวกาศคนอื่นๆที่มีชีวิตอยู่นะครับจะอยู่ได้ยังไงนะครับวิธีการจัดการกับศพเหล่านี้นะครับนักบินอวกาศคนอื่นๆก็จะเอาศพเหล่านี้นะครับไปเก็บไว้ในห้องแช่เย็นนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับในสถานีอวกาศก็จะมีการจัดเก็บขยะเอาไว้ในอุณหภูมิที่เย็นจัดนะครับเพื่อไม่ให้ขยะเหล่านั้นนะครับก่อให้เกิดแบคทีเรียต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นศพเหล่านี้ก็จะถูกเอาไปเก็บไว้ในห้องเย็นที่มีอุณหภูมิติดลบนะครับจนกว่าจะมียานขนส่งมารับกลับลงไปพร้อมกับสัมภาระอื่นๆนะครับถ้าเช่นนั้นแล้วนะครับถ้าหากยานที่จะยิงจรวดพุ่งขึ้นไปนะครับไม่มีภารกิจนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในยานตรงนั้นก็จะอยู่กับศพเป็นปีเลยนะครับผมหากผีมีจริงนะครับก็จะโดนผีหลอกในอวกาศนะครับเป็นผีหลอกที่อยู่สูงที่สุดในโลกนั่นเองนะครับผม